อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้
นี่ เหรียญโบสถ์ลั่น หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ เหรียญนี้ เห็นไหมครับวิธีการดูแท้เก๊ ลมแท้ ถึงยุคพระก็แท้แล้ว ลมแท้พระแท้ นะครับ นี่ตัวหนังสือเป็นการแกะบล็อกสดด้านหลังหูนี่ มีร่อง ที่เรียกเส้นกระเตี๋ยวอะคือตอนแกะบล็อกอะเขาฉีดกลมๆก่อนแล้วมาต่อหูทีหลังก็จะเกิดร่องตรงนี้ที่เราเซียนพระเรียกว่าเส้นกระเตี๋ยว เนี่ยบล็อกที่ได้ตังค์ มีเม็ดไข่ปลาตรงกลาง ที่ไปเรียกว่าลูกกอล์ฟเพราะตรงนี้มี รอยแกะยันพาดยื่นมาเป็นไม้กอล์ฟ มีลูกกอล์ฟมีไม้กอล์ฟเซียนพระก็ตั้งใจแต่เขาเรียกตั้งชื่อให้นะ นะครับ นะเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญอ่า นะครับ ใครอยากให้กำไรเท่าไหร่ ก็พิมพ์เข้ามามีอะไรอีกถุงนี้ โอ้ สามพันบาทน่าสนใจเออวันนี้วันนี้เริ่มจากเบาๆก่อน ได้พระนาคปกเนื้อทองเหลืองเก่ากึก นะครับ แล้วก็ได้สมเด็จมาสององค์ สวัสดีพี่โกทัศน์ไก่ชนอ่านะครับ อ่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ นี่ใครเข้ามาแล้วอยากได้ เอาสามพันแปด สามพันแปดร้อยบาทโอ้สวย นะแท้ดูง่าย พุทธคุณยอดเยี่ยม อ่ะก็ได้รู้แล้วว่าเหรียญโบลั่น นะครับบล็อกที่ถ้าเจอแล้วก็ส่องดูให้มีเม็ดตรงนี้ นี่ แล้วก็มีขีดตรงนี้ว่าบล็อกที่ได้ตังค์ อ่ะ ส่วนอันนี้สมเด็จ กระจกอาจจะเป็นสีชา แต่สำหรับผมก็รู้ได้ว่านี่คือสมเด็จวัดระฆังปีสองสี่เก้าห้าโอ้โหวันนี้จะพระกุพระอะไรพระกองขนาดนี้ต้องมีอยู่แล้วครับ เอาว่าคุณแขวนสมเด็จเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นแน่ สมัยก่อนเขาแขวนแต่สมพระสมเด็จกัน เห็นไหมสมเด็จหลังตาแผ่นดินน่ะใส่ตลับเลี่ยมแขวนกันทุกบ้าน นะครับ แต่เป็นเพราะว่ามี คนเขาไปตีเก อ่าพระเนี่ยเขาแท้อยู่แล้ว นะครับเขาดังมาตั้งแต่ตอนที่ลงหนังสือพิมพ์ตอนสร้าง เห็นไหมครับพอสองสี่เก้าห้า มีการสร้างพระสมเด็จ ของท่านเผ่าศรียานนท์และท่านชาญกระตุกเลิกอันโด่งดังคนหลังจากนั้นมาก็พากันสร้างสมเด็จกัน นะแทบทุกวัดในประเทศไทย อ่าเพราะพระสมเด็จเป็นที่ยอดนิยม ในตอนนั้น นะ เขาแขวนกันอยู่ดีๆ เนี่ยตอนที่ยังไม่มีใครขายพระกันผ่านมาปีนะครับสามสิบสี่สิบปี คนที่ไม่ได้อยู่ในพิธีการสร้าง ไม่ได้รู้เห็นสิ่งเหล่านั้น ไปเผลอตีเก๊เข้า นะทำให้เราเนี่ย คิดว่าวัดระฆังเนี่ยมีแค่องค์เป็นสิบล้านยี่สิบล้าน แล้วก็มาร้อยปีวัดระฆังปีหนึ่งห้าเลย ซึ่งสมเด็จวัดระฆัง นะครับ ก่อนปีสองพันห้าร้อยที่ดีๆ สร้างก่อนมวลสารก็ต้องเยอะอยู่แล้ว ทำให้คนไปตีเป็นวัดระฆังเก๊ซะงั้น แล้วเราต้องไปแขวนอะไรกันสมเด็จพระเกจิ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ ปู่นาค เป็นลูกศิษย์สายวัดระฆังแต่พระสมเด็จวัดระฆังปีสองสี่เก้าห้าแท้ๆเราไม่ได้แขวนกัน เออนะฉะนั้นองค์นี้ แม้กรอบจะเป็นสีชา แกะออกมาก็คือเก้าห้าวัดระฆังเห็นไหม เนี่ยพระสมเด็จเนี่ยเห็นบ่อยๆ นี่ใช่เนื้อสองสี่เก้าห้าวัดระฆังไหมครับแฟนเพจ แฟนเพจผมเก่ง หยิบมาส่องปุ๊บก็เนื้อเดียวกับสมเด็จเผ่านั่นแหละครับ เนื้อเดียวกับสมเด็จหลังตาแผ่นดิน อ่าปีลันหลังค้อนปูนาคปูหิน นะครับ คนไม่สนใจคิดว่าเก นี่สายอนุสรณ์วัดระฆังคุณใหม่บวรเข้ามาด้วย สมัยก่อนดังก็ปิดตาพ่อแก้วกับวัดระฆังโน่ สมัยก่อนน่ะที่ดังเลยคลองตะเคียน พระกรุ อ่าพระกรุที่ดัง นะครับพระเหนียวเหนียวก็คลองตะเคียนพระคง นะพระกิ่งก็กิ่งตะกแตนนะครับถ้าแบบในยุคแรกๆจริงๆนะอ่านะครับ ดูดิดูเนื้อดูมวลสารนี่โอ้โหนึบหนับตึบตับ อ่ะนี่แขวนสมเด็จวัดระฆังกันนะ เพราะกวยเนี่ยเอาพิมพ์สมเด็จวัดระฆังปีเก้าห้าไปถอดเป็นพระท่าน องค์เป็นหมื่นเป็นแสนไปแล้ว เพราะกวยนี่เป็นศิษย์วัดระฆังนะ ปู่เทียมวัดโบสถ์ นะ สร้างพระท่านมาเสกในพิธีวัดระฆังด้วยนี่ อ้าว องค์นี้ใครเอาโอ้โหนี้ปิกปกโพสวยสองพันสอง นี่สองพันสองร้อยบาทสวัสดีครับนี่วันนี้ก็ อ่าบางกระทิงนะใช่ นะถ้าแบบว่าพระที่เขาเล่นกันสมัยก่อนจริงๆนะ ปรุหนังหูยานพระร่วงพี่จอร์จคิงปิดอดอันนี้พิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอเลยครับ สองพันสองร้อยบาท เรามาลองแขวนพระสมเด็จวัดระฆังปีเก้าห้ากันดูไหมผมเอาชีวิตคุณจะได้รับอานุภาพของพุทธคุณไม่ได้แตกต่างจากสมเด็จพ่อกวยไม่ได้แตกต่างจากสมเด็จปู่เทียนวัดโบสถ์อ่ะ สวัสดีครับพี่วัชราราโอ้โหนี้ได้เจอตัวจริงนะอ่า นะครับ ใครที่ดู พระหล่อเก่าไม่เป็น ทองเหลืองเก่าไม่เป็นเอาอันนี้ไปองค์ครู นี่ นะครับเอาอันนี้เป็นองค์ครู นะเอาไปสามพันห้า อ่ะลองแขวนพระสมเด็จวัดระฆังปีสองสี่เก้าห้าดู พี่สุทินปิดสามพันห้า อ่ะองค์นี้ นี่ถุงนี้ สุดยอดครับพี่อริยะ ปิดพ่อแดงอีกรอบ สามพันแปดร้อยบาทพี่จตุพงศ์ สามพันแปดร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะเหรียญโบสถ์ลั่น ติดตามไปเรื่อยๆครับพี่สักการัตนะ เดี๋ยวก็จะเจอเรียงกันไปตามเนี้ยสามพันแปดร้อยบาท โอเคพี่จตุพงศ์ นะครับ นะนี่ เนี่ย พระสมเด็จอันเนี้ยเอาเนื้อมวลสารเก่า นะของสมเด็จโตมาบทนั้นพี่แผนด่านช้างคิดถึงสวัสดีครับเนี่ยดูมวลสารของเนื้อพระแบบนี้ฮะ เป็นพระสร้างราวปีสองพันห้าร้อย อ่ะใครที่มีแปดห้าแล้วมีเก้าห้าแล้ว นะครับ ลองเอาปีสองพันห้าร้อย ไปดูดูดิดูมวลสารนี่บทดิเนื้อ นี่เป็นพระแท้ครับ นี่ องค์นี้เอาพันแปดองค์นี้เอา พันเจ็ด พันแปดกับพันเจ็ด นี่สมเด็จสายวัดระฆังนั่นแหละครับ เนี่ยดูมวลสารเก่าที่บดใส่ฮะโอ้โหเป็นเม็ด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  พี่จอสชิงปิดพันแปด เนี่ยดูมวลสารข้างในดูฮะเนื้อโอ้โห เนี่ยเนื้อเก่าเป็นก้อนเลย ดูเนี่ยเนื้อเก่าเป็นก้อนเลย อ่ะอันนี้พันเจ็ด ครับ นี่ นะเราเหมาพระมานี่ พอเราได้พระที่เหลือ เก่าๆที่เราชอบแล้วก็ละเก็บไว้ ครับอันนี้สูตรวัดระฆังอยู่แล้วครับพิมพ์ก็เป็นพิมพ์วัดระฆังเนี่ย เนี่ย ดูดิฮะผมชอบเนี่ยดูเม็ด ลอยอย่างนี้เลยครับเม็ดบางขุนพรหมอ่ะ เนี่ยลอยอยู่เม็ดเบลเลอร์เลยเนี่ยครับเนี่ย นี่ แค่เม็ดเดียวนี่ก็ประเมินค่าไม่ได้แล้ว นะครับอ่ะอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจ หมื่นแปดมีอะไรบ้างไปดูกัน โอ้ โอเคโอเค นะครับ ครับอันนี้รูปเหมือนสมเด็จโต แล้วดูเนื้อนะครับ สูตรสมเด็จชัดเจน นี่เนื้อเหมือนอะไรครับพี่อริยะ พี่อริยะบอกหน่อยว่านี่เนื้อเหมือนอะไร ใจเราจะตรงกันหรือไม่ เนื้อเหมือนปูพูพระรามผมนะ อันเนี้ยไม่สมเด็จโตก็รูปเหมือนสังฆราชสุกไก่เถื่อนอ่ะ เนี่ยองเนี้ยถ้าไม่เป็นรูปเหมือนสมเด็จโตก็เป็นรูปเหมือนสังฆราชสุกไก่เถื่อน เนื้อจัดครับ เห็นไหมฮะ ผมอะตื่นเต้นกับพระ จากบนหิ้งในบ้านคนที่นำมาให้ผมในทุกวันพุธ นี่ ส่วนตรงนี้ ไม่ต้องไปเถียงกับใครครับ อันนี้ หยิบมาโป๊ะรู้กัน อันนี้หยิบมาโป๊ะรู้กัน ปู่ผู้ อันนี้ปู่ภูวัดอิน พิมพ์ที่มีการซื้อขายกันแล้วมาตรฐาน อันนี้ปู่ภูครับชัดเจน นี่ ดูง่ายแบบไม่ต้องไป ลุ้น แบบนี้ เห็นไหมครับ ฉะนั้นน่ะ พระแท้ อยู่ตามบ้าน นะครับ มากกว่าอยู่ในสนามพระหรือศูนย์พระ อันนี้ตะกรุดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับตะกรุดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเลี่ยมกระแท้แล้ว ส่วนอันนี้เป็นพระ กรุ นี่เป็นพระกรุนะครับพิมพ์พระนาคปก ส่องดูเนื้อเข้าไปอือหือ นี่ดิสี่ห้าร้อยปีชัดเจน เห็นไหมครับอ่ะใครอยากได้อะไรก็ ถามไถ่กันเข้ามาได้ อ่ะ ในมือเนี่ยเอาสามพันห้า สามพันห้าร้อยบาท ตะกรุดพ่อจงดอกนี้เอาหมื่นสอง ตะกรุดพ่อจงเอาหมื่นสอง โหสมบูรณ์ด้วย อันนี้เอาสามพันห้า ผมจะวางแล้วนะ พี่นิ้งหน่องปิดหมื่นสอง นะพี่รัติเศษปิดสามพันห้าตะกรุดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกดูง่ายครับ อ่ะดูง่ายสบายตาเป็นหนึ่งดอก สามพันห้าหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิม นะครับเหรียญพระเจ้าตาก เหรียญหลักเมือง นะเหรียญเจ้าพ่อหลักเมืองปีหนึ่งแปด นะครับ เหรียญจันวัน อุตโม เหรียญเจดีย์กลางน้ำ นะฮะ แล้วก็เหรียญสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี ปีศูนย์แปด อ่ะโอเค โอ้หลวงพ่อสมชายได้เหรียญได้สมเด็จด้วยหลวงพ่อสมชายขอได้ครับ นะครับ สวยดีองค์นี้ เอา แม่ เอาสองหมื่นห้าแล้วกัน สมเด็จปู่ภูสองหมื่นห้าพันบาท นี่ดูง่ายสุดๆโอ้จริงๆต้องห้าหกหมื่นนะ เนี่ยเอาสองหมื่นห้าพอ อ่ะผมใส่ไข่ปลาไปแล้วเก็บไว้กับผมนะ โอ้ถุงนี้ สี่พันห้าร้อยบาทแม่สมเด็จหลังตาแผ่นดินดูสมัยก่อนเขาเลี่ยมใช้กันหมดเนี่ย จะคัดเหรียญนี้ชอบออกได้ไหมเนี่ย นะครับถุงนี้ ผมพอป้องไงพระราชบุรี นี่ ไม่ทันตัวท่านหรอกครับแต่เป็นเหรียญย้อนยุคพิธีดี ชอบศิลปะเหรียญแกะคมกริบ เนี่ยเหรียญแท้ๆทั้งนั้นนะครับเอา ปู่ทวดศูนย์แปด โอ้มีเหรียญขตึกเชียงมั่นด้วย ดูง่ายดิ กระตึกเชียงมั่นเหรียญนี้ อ่ะถุงนี้ขอ เอาหกพันห้าแล้วกัน เนี่ยสมัยก่อนเขาแขวนอะไรสมเด็จ ตาแผ่นดินเนี่ยเลี่ยมแขวนกันทุกบ้าน อ่ะมา ครูบาศรีวิชัยเหรียญนี้น่าจะหนึ่งแปดนะ ดูดิฮะ ผิวแท้พระแท้ไหม นี่หนึ่งสามด้วย เนี่ยผิวแท้พระแท้ไหมครับ ครูบาวิครูบาศรีวิชัยไม่มีเหรียญทันตัวนะครับ อ่ะงั้นถุงนี้ ใครอยากได้กดเก้ามาแน่นอนครับตาแผ่นดินใช้ดีมากแน่นอนครับเป็นสมเด็จที่ผมบอกว่าถ้าถัดจากสมเด็จวัดระฆังแล้วตาแผ่นดินเนี่ย ดีมาก อ่ะเหรียญครูบาศรีวิชัยปีหนึ่งสาม โอ้โหเห็นไหมผิวพระแท้ลมร้อนไปไง ลุงขึ้นสะท้อนเลยฮะ อ้าวเหรียญนี้ เอาพันสาม เหรียญครูบาศรีวิชัยปีหนึ่งสามเอาพันสามเอาสมเด็จอย่างเดียวสองพันสองร้อยบาทครับ เหรียญนี้พันสาม อันนี้สองพันสอง สวยพร้อมเลี่ยม เยอะแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ ครับ เนี่ยพระแท้เนี่ยเวลาหยิบดูเนี่ยสะท้อนแสงนะ
สองพันสองปิด
สองพันสองพี่เอกรัตน์นะครับ โหเหรียญสวยอะพี่ผมบอกก่อนเลยว่าเป็นเหรียญสวยไง นะเอาพันหนึ่งแล้วกันเอาพันเดียวอ่ะนี่เหรียญครูบาศรีวิชัยแต่จริงๆผมว่านะ
พันเดียวปิด
พี่ป่องปิดแล้ว ไม่ค่อยได้ออกอาวุธพี่ป่องปิดไปแล้ว ปู่ทวดศูนย์แปด นี่เอาพันแปด กระไหลทองพันแปดร้อยบาทปีศูนย์แปด ทันปู่ทิมแน่นอน พันแปดร้อยบาท สวยด้วย กระไหลทองเต็มองค์เลย อ่ะพี่เอกรัตน์ ขอบคุณครับที่ติดตามกันและกันนะครับพ่อแพร
พันแปดไปใช้ได้ครับ
เป็นมีสุรศักดิ์พี่เอกรัตน์ลืมคำว่าปิด พ่อแพรชอบส่วนตัวกรณีพิเศษ เหรียญหลวงพ่ออะไรบล็อกจริงสวยเดี๋ยวพอเวลาบล็อกจริงคุณเห็นไหม ดูนี่ฮะ แกะคมกิฟเลยเจ็ดรอบแปดสิบสี่ปี วัดทัศนา อืมนะผมชอบนะแพงถูกไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเหรียญเวลาเป็นเหรียญแกะบล็อกจริงเนี่ยสวยอะ นี่อ่ะฉะนั้นถุงนี้ นะนี่ก็เก็บไว้ อ่าให้ เหรียญกรมหลวงนี่ ใครเอาเอาพันเดียว เหรียญพระแก้วมรกต พันเดียว อ่าผมก็ให้ราคานี่เดี๋ยวต้องต้องหลังพี่นิ้งน่องอ่ะ พันเดียวเหมือนกันเหรียญนี้ เป็นพี่โอมนะพี่โอมได้ไปพระแก้วหนึ่งพันพี่โอม สามหมื่น หนึ่งพัน ชุดนี้ พ่อแพร เหรียญหนึ่งห้า นะครับปู่เอี่ยมวัดโคนอนหนึ่งห้า ถุงนี้ขอสัก โหพ่อแพรตะกรุดทองคำเยอะด้วยถุงเนี้ย ถุงนี้ฟังราคานะ อ่ะถ้าใครเอาพิมพ์ปิดไปถุงนี้คุ้มครับพ่อแพรตะกรุดทองคำเหรียญพ่อแพรเนื้อเงิน นี่ครับ ต้องบอกว่าถุงนี้นะจะมีพ่อแพรพระรอดพ่อแพรเนี่ย รุ่นแรก นะครับเหรียญพ่อแพรเนื้อเงิน มีพ่อแพรตะกรุดทองคำเยอะมาก มีขุนแผนพ่อแพร เนี่ยชุดพ่อแพรเลย ปิดตาพ่อแพรแล้วก็มีเหรียญสร้างชาติเต็มไปหมดเลย เหรียญสร้างชาติแล้วก็เหรียญปู่เอี่ยมโคนอนหนึ่งห้า ถุงนี้อ่ะโอเค พี่ๆเพื่อนๆแฟนเพจถือว่าเรียบร้อย อ่าอันนี้เดี๋ยวต้องมีถาดนะว่างสักใบไหมลูก นะปกพ่อแพร มีทั้งทองแดงและนวะ นี่ ปกพ่อแพร ขุนแผนพ่อแพร ปกพ่อแพรเนื้อนวะโลหะโอ้โห นี่ถ้าบอกว่าองค์ละพันนี่ สิบองค์ละหมื่นแล้วเนื้อนวะโลหะ ยังไม่รวมทองแดงแต่เขารับมากวัดเห็นไหม เหรียญไตรมาสพ่อแพรนี่แอดมินแยกส่งดีๆนะลูกอันนี้ตะกรุดทองคำพระรอดพ่อแพร รูปเหมือนพ่อแพรอ้าว อีกเยอะครับอีกเยอะมากผมบอกเลยที่เป็น พระชุดพ่อแพรเหรียญพ่อแพรเนื้อนวะ สมเด็จ เอ็ม สิบหก ด้วย อ่าบล็อกนิยม อ่ะถ้าประทับใจกดเก้าผมมาห้าตัว นี่ เหรียญบูเอี่ยมอีกผมแพ้เต็มครับตะกรุดทองคำอีกบานไปหมด อ้าวนี่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไพลีพินาศ เก้าห้าด้วย เออ ได้ไพลีพินาศเก้าห้าด้วย ดีไม่ดีถุงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจำได้แล้วโทษนะครับเยอะมากพ่อแพร สายลุง ฮะ เนี่ยพ่อแพรล้วนๆปิดตาพ่อแพร เนี่ยได้ไพลีพินาศด้วย เหรียญสร้างชาติ นี่ สังกระจายพ่อแพรด้วย แม่สมเด็จและขุนแผน ตะกรุดทองคำบ้านนี้เป็นพระตะกรุดทองคำกันหมด พี่เขาบอกก้าวมาอย่างลูก ยังไม่ได้หมดเท่านี้นะ นี่ เหรียญสร้างชาติดำปิดปีเลย นี่อ้าว โอ้โหอ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องนี่ หมดถาดนี้เลยครับแคปหน้าจอเป็นของพี่เขาคนเดียว เป็นพระแพรยุคต้นทั้งหมด อ่าพี่ยาต้อยนะครับ กำใส่มือแล้วเขียนราคา ครับอ่ะเท่านี้นี่ อือ พอจง โสธร ทองแดงกระไหลทอง นี่ แล้วก็พระผงเก่ากึก พอจงก็เกินแล้ว อ่ะ โอเคไหมครับพี่ใครได้นะชัยวัฒน์กดเก้าให้ห้าตัว นี่